สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำเมนูนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น สัตว์นะครับที่ใช้ทำยาสมุนไพรนะครับ เป็นช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศนะครับเป็นแมลงป่องนะครับ ก็ ราคาแพงนะครับ หาค่อนข้างที่จะยากนะครับ ส่วนตัวนี้ครับก็เป็น นกกรงหัวจุกนะครับซื้อมา1,500นะครับ เราปล่อยก็เสียดายนะครับไหนๆก็ตั้ง1,500นะครับตัวนี้2,000นะครับ ก็เอาเป็นว่า3,500นะครับ เราก็จะใช้มาประกอบอาหารนะครับ กินได้หายขาดทุนนะครับ
วันนี้เมนูมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เมนูนะครับก็ มีแมลงป่องทอดนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นนกกรงหัวจุกนะฮะเหมือนด้านหลังนี้ยังอยู่ในกรงอยู่เลยนะครับ3ตัวนะครับ
รอเป็นคิวต่อไปหรือเปล่าครับ
ไม่แน่นะครับอย่าเราไปทีละนี้ราคามันถูกเกินไป เดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการกินนะครับ การกินก็ไม่ยากนะครับส่วนใหญ่ก็อันนี้ก็ ทุกคนก็อาจจะน้อยคนจะได้กินนะครับราคาแพง ส่วนตัวนี้ก็ในตลาดทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณตัวละ10 บาทนะครับ หายากหน่อย แต่ตอนนี้มีการเลี้ยงกันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการกินนะครับตัวนี้เดี๋ยว เอา ตัวเล็กๆแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ ขั้นแรกก็ไม่ยากนะฮะ เอาก้ามออกก่อนนะฮะ เอาก้ามออกเสร็จนะครับ
ทำไมต้องเอากล้ามออกอะครับ
ก้ามมันแข็งฮะ
เพื่อสะดวกในการกินนะครับ
ให้ เพื่อสะดวกในการแดกนะ ไม่กินแล้วครับแดก
ได้ครับชัดเจนมาก
นิ้วนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะเอาออกนะครับเดี๋ยวจะติดคอเอานะครับ ส่วนตัวนี้ครับ เป็นส่วนที่อันตรายครับ ถ้าใครจะกินก็ได้นะแต่ว่าไม่แนะนำนะครับพิษมันจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ เนี่ย เอาออกนะครับ หรือว่าไว้จับไว้ก่อนนะฮะที่การกินก็ไม่ยากนะฮะหย่อนลงปากนะฮะ
โอ้กินไปแล้วครับ
ฮะ นี่เราเก็บไว้ก่อนฮะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับมาสัมภาษณ์กัน
ชาติสุดยอดนะฮะ
รสชาติ
แนะนำเลยนะฮะเพราะว่าเป็น ไม่แตกต่างจากกุ้งนะฮะ รสชาติกุ้งยังไงก็อย่างนั้นนะฮะรสชาติดีกว่าด้วยซ้ำไปครับ
คุณสมบัติดีกว่าหรือเปล่าคงมีโปรตีน
คุณสมบัตินะฮะ ผมว่าน่าจะดีกว่านะแต่ว่าต้อง ทำให้สุกนิดนะครับว่า จะมีพวก พยาธิอะไรเยอะนะครับ ก็ควรที่จะปรุงให้สุกนะครับ อย่าปรุงจนไหม้นะครับกินไม่ได้ อ่ะส่วนตัวนี้นะครับ
โอ้โหมาดูกันที่ราคา 1,500 บาทเลยครับ
1,500 บาทนะเอามาแดงครับปล่อยก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยว
ทำไมถึงเอามาเด็กครับมีตังค์เยอะ
ไปทำ
ที่ <laughs> จะซื้อครับ
มีตังมีทุนเยอะนะลูกคนรวยนิดหน่อยนะ
ตัวไหนครับที่หงอนสีขาวที่เขาว่าหงอนสีขาวหงอนเผือกอะไรเผือกครับ
ของตัวนี้ฮะตอนนี้นะครับ มันเผือกนะแต่ว่า ก็ต้องเข้าใจนะครับไม่สามารถไว้ได้นะขายก็ไม่ได้นะเสียงมันไม่ดีนะครับ เสียงมันเพี้ยนครับก็เลยต้อง นำมาประกอบอาหารนะครับเพื่อลด เพื่อถอนทุนนะถึงมันจะไม่คุ้มก็ได้เข้าไปอยู่ใน ประเทศเรานะครับว่าอาหารทุกอย่างที่เรากินไปจะใช้ผลิตเป็นเลือดนะตัวนี้ 2,000ครับ ตัวนี้ราคาแพงหน่อยนะครับ การกินก็ไม่ยากอีกเช่นกันนะฮะ
เริ่มด้วยที่ราคา 2,000 ก่อน
เริ่มด้วยที่ราคา 2,000 นะนกทอดภัตตาคารยังไม่มีกินเลยนะ
ชัด นกกรงหัวจุกทอดราคา 2,000 บาท แพงกว่าภัตตาคารอีก
เป็นภัตตาคารนะตัวเล็กนิดเดียว ผมจะทำน้ำแดงมาเรียกยังไม่ยอมเลย
ขนาดนั้นเลย
นี่ฮะ
โอ้
กินได้ทั้งกระดูกนะเคี้ยวอร่อยมากกระดูกนี้ก็จะ
โอ้กินได้นะครับดู
เสริมสร้างแคลเซียมนะ
ยิ่งกว่าไก่ KFC ต้อง
ยิ่งกว่าไข่เจซี อ่ะเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ครับพบกันใหม่กับรายการ
แล้วก็ รายการเปิดแปลกๆนะฮะไม่พิสดารอะไรนะว่าปกติก็มีคนกินอยู่แล้วนะแต่นี่แปลกหน่อยนะว่าราคาแพงไม่มีใครกินนะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ นะครับมาจบคลิปนี้นะครับ ภาพโดยอนุสรณ์นะครับ ดำเนินรายการโดยสุชาติปัตตานีครับขอบคุณครับ